มรดก <laughs> อาจจะไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่ถ้าได้เงินประกันชีวิตสัก เป็นล้านขึ้นไปนะครับได้รับมรดกเป็นสิบล้านขึ้นไปนะครับ เงินสามารถเยียวยาความโศกเศร้าเสียใจได้นะครับ ใครมีคู่เจ็บป่วยก็รีบทำประกันชีวิตไว้นะครับนะมาทำกับอาจารย์ณัฐการก็ได้นะครับ อาจารย์ดูดวงให้ฟรีนะครับ อาจารย์เป็นนายหน้าประกันชีวิตประกันวินาศภัยนะครับสามารถ ทำประกันกับอาจารย์ได้นะครับนะ ทำประกันมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับ คนที่โชคดีก็ได้รับเงินประกันชีวิตนะครับเงิน ค่าสินไหมทดแทนเงินพินัยกรรมนะ หรือเงินประกันวินาศภัยก็ได้นะ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะครับ นะอย่าลืมใครสนใจทำประกันชีวิตประกันวินาศภัยสุขภาพอุบัติเหตุก็ติดต่อเข้ามาได้ประกันบ้านประกันรถทุกอย่างนะ จะดูดวงให้ฟรีดูฮวงจุ้ยให้ฟรีนะครับ ถ้าเป็นโรงงาน มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพโดยทั่วไปแล้วชาวสิงห์สุขภาพดีนะครับ เป็นคนแข็งแรงยกเว้นผู้สูงวัยนะครับแต่ก็ต้องระวังปัญหาคู่ครองหรือญาติผู้ใหญ่นะครับช่วง ที่ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุสุขภาพก็คือช่วงกลางมกราถึงกลางกุมภาพันธ์ กลางมีนาถึงกลางเมษายนกลางกรกฎาคมถึงกลางสิงหาคมนะครับ เป็นช่วงจังหวัดที่ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ดาวประจำลัคนาของชาวสิงห์จรเข้าอริมรณะวินาศนะครับ และอีกช่วงหนึ่งช่วงที่ดาวอังคารมาทับลัคนาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบมิถุนายนถึงสามสิบถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าดาวอังคารใครเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศในพื้นดวงเดิมและจรมาเป็นกาลี จรมาทับดาวคู่ศัตรูเช่นดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูดาวเสาร์ราหูพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยนะหรือการผ่าตัดขึ้นมาได้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นะ อย่าประมาทในการขับรถขับรานะครับ ข่าวดีใครต้องการ ดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับเชิญเข้าไปรับฟังสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะในรายการทุบโต๊ะโหรดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดเป็นรุ่นน้องจุฬานะครับ ติดต่อเข้าไปเบอร์โทรนะครับศูนย์ สอง สองขอโทษทีศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สามนะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สามเบอร์โทรสถานีนะครับ ดูแบบนี้มันจะแม่นกว่าดูทาง YouTube นะครับเพราะรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ ดูดาวทุกดวงทั้งพื้นดวงและดาวจรนะครับ การดูดวงเนี่ยจริงๆเราใช้องค์ประกอบ หลายอย่าง สิบยี่สิบ อย่าง แต่การดูแบบ YouTube เราดูแบบคร่าวๆนะครับ ไม่สามารถอธิบายทุกอย่างลงไปได้นะครับ ค่อนข้างจะละเอียดเยอะนะ เพราะฉะนั้นโอกาสถูกต้องแม่นยำก็มีประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าต้องการพิสูจน์ความแม่นกับอาจารย์ณัฐการก็ดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ช่วงนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สู้โควิดไปด้วยกันนะครับ ติดต่อเข้ามาทาง Line at sign Nat Astro นะครับขึ้นต้นด้วย at sign Nat Astro นะครับ เป็น Line Official นะใครที่สนใจทำบุญกับอาจารย์ก็เชิญนะครับ ร่วมทำบุญนะครับทำบุญร่วมชาตินะครับ ทำบุญอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยก็บอกว่า สัพพทานังธรรมทานังชิเนตินะครับ การให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็เหมือนเป็นธรรมทานนะครับ เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นทานที่ดีที่สุดที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญนะครับ ต้องการหนังสือก็บอกมานะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร นะจะจัดส่งให้เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ ขอบคุณ ชาวสิงห์ที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ ฝากช่วยแชร์เพื่อเป็น guideline ให้เพื่อนๆนะครับ จะได้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท การดูดวงก็เหมือน มี Google Map นะครับ เดินทางไปไหนก็รู้ข้างหน้าอนาคตขรุขระหรือราบเรียบนะครับ หรือเป็น Navigator นะครับ การ เดินทางต้องมีเข็มทิศดำเนินชีวิต ต้องมีเป้าหมายนะครับ บางคน เสียค่าดูดวงไม่กี่ร้อยนะ ประหยัด ไม่กล้าดูไปสูญเสียเงิน เป็นแสนเป็นล้านก็มีเยอะนะครับนะมาดูดวงกับผมล่าสุดไปเล่นหุ้นก็ถูกโกงไปเยอะนะครับ หุ้นมอเนี่ยเป็นล้านนะครับ ไปเล่นบิตคอยอะไรก็หมดไปเยอะ แต่การดูดวงก็ทำให้เรารู้ว่านะ การลงทุนจะได้กำไรหรือขาดทุน เพราะฉะนั้น มาดูดวงดีที่สุดนะครับ เสียเงินนิดหน่อย แต่ป้องกันการสูญเสียทางการเงินเป็นล้านๆนะครับ โอเคนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ หรือช่วยแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นธรรมทานเหมือนกันนะครับ การ ได้รู้ไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขมั่งมีสีสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สวัสดีครับ